สวัสดีครับผมมื้อนี้ครับก็สิเดินทางไปฉีดวัคซีนแล้วครับ กำลังสิไปฉีดวัคซีนเข็มที่3ครับ เป็นไฟเซอร์ครับ
ไฟเซอร์
วัคซีนไฟเซอร์ครับมื้อนี้ครับมีคนพาไปเยอะนะครับ <laughs> อันดับแรกก่อนสิไปฉีดก็ต้องไปกินข้าวก่อนหิวข้าว
หากินข้าวกันไป
หากินข้าวก่อนต้องหิวข้าวนี่ใส่เสื้อแขนยาวนี่เด้นี่
ไปพากันมองซีด โอ้ใส่เสื้อนี่
เสื้อผู้สาวเอามาให้
โอ้
เออ
ไปเฮา
ตอนธรรมดาไปครับตอนนี้มาหานางกินข้าวเปียกครับ
โอ้
ข้าวเปียกนะฮะ บ่แม่นน้ำเปียกเด้
ข้าวเปียก
เออข้าวเปียกข้าวเปียกยังบ่ข้าวเปียกเด้
ข้าวเปียกยัง
ข้าวเปียกเส้น
โอ้แนวมันแสบต้นไหม
เนี่ยมันแซ่บแฮงวะ
อู้หนาวเฮ้ย
ขี่รถมาหันหนาวเนาะ หนาวแฮง
หนาวอีหลี
เพราะว่าตอนนี้มันบรรยากาศยามเช้าเนาะ
โอ้เช้าอีหลี
เช้าคักเช้าแน่
หนาวหน้าหนาว
<coughs> ก่อนสิไปเอาจักสองถ้วยซะก่อน
ขอจัก10ถ้วยได้บ่
เฮ้ยอย่าว่าเถาะ
ไปเฮากินข้าว
เขาท่านตะ
ไป
มาฮอดแล้วครับพี่น้อง
มันหยังครับ
แต่ว่าบ่ได้ฉีดครับ
เพราะว่าหยังครับ
ปิดครับมื้อนี้วันเสาร์ครับ
อันนะโอ้ยก็มาผิดว่าเนาะปกติเขาก็ฉีดอยู่แล้วล่ะวันเสาร์เจ้า อุดรปิด
อุดรปิดมื้อนี้ครับ
ปิดปิด
มื้อนี้อุดรปิดครับ
คนบ่ค่อยหลาย
เออ
ก็สิประมาณนั้นล่ะจั่งใดบุ
ไปเฮา
ครับ มาฮอดหม้องแล้วก็สิเมือซั่นตั่ว
คืน เออเตรียมตัวไปงานต่อ
ครับ
ไปเฮา
ใครอยู่ดอกครับเดี๋ยวพู้นล่ะเลิกจากวันที่10เดี๋ยวจั่งมาฉีดใหม่
ครับผม
พี่น้องเอ้ย ครับ
ไปเฮา
รายงานตัวอยู่เลยตัวนี้ครับ
ครับตอนนี้ก็มาฮอด
ฮอดไสครับ
PP Waterway ครับ
โอ้ yeah
หลังจากที่ว่าผิดหวังจากการฉีดวัคซีนเมื่อเช้านี้
<laughs> เราขวากันได้เหรอ
บ่ได้ถ่ายตอนขี่รถตอนหยังดอกเพราะว่าเราคาไปซ่อมโทรศัพท์ไปหยังอยู่
เขาลืมครับ
<laughs> ลืมตลอด
ครับ
นะครับตอนนี้มานั่งอยู่ห้องรับรองครับเพิ่นมีห้องให้นั่งท่าครับมื้อนี้
ครับผมเดี๋ยวจังตั้งเครื่อง
ครับเดี๋ยวจั่งตั้งเครื่องพู้นล่ะจักหน่อยพู้นล่ะ
นอนดึกตื่นก่อน
โอ้นอนจึกตื่นพู้นนะ ถ้าเบิ่งอยู่ครับว่าเพิ่นสิให้จักโมงครับเราก็มาท่าก่อนนะครับ
โอเคครับ
ท่าหมู่อาจารย์อ้าวแล้วล่ะบ่
บอละ
<laughs> ท่าพวกอาจารย์หนุ่มสยามชัยเพิ่นสิมานะครับ
ครับ
แล้วก็พวกหมอลำเพิ่นพู้นล่ะเพิ่นสิมาเราก็ท่าอยู่นี่แหล้ว
เต้ยเสด็จ
ไปไสก็บ่ได้เดะ เพิ่นเอามาปล่อยไว้นี่แล้วเดะ
จะสิไปไส
เราสิกลับจั่งใดบัดนี้
ยัง
อย่าว่าให้ย่างกลับเถอะสู
บอเจ้าสิไปบ้านแพงตอนบ่ล่ะ
ฮะ
เจ้าสิไปบ้านแพงตอนเขาก็ย่างสอดไทยไปติล่ะ
ย่างไปบ้านแพงน่ะ
เออ
จักมื้อสิฮอดเอา
จังแล้ว
แต่ย่างจากนี้ไปบ้านเราก็ไกลอยู่เดะ <laughs>
อันนั้นบัดสิว่า
โอ๊ยกว่าสิฮอดอีพ่ออีแม่เอ้ย
ก็สิฮอด แจ๋ว
อันนี้ห้องแอร์เดะเนาะนี่เนาะ
แม่นแก
ห้องแอร์ที่เอ้าเพิ่นหัวก็เปิดให้เราติ
แม่นมันจะเปิด
โอ้ดีเลยเนาะเอ้าหม้องนี้แม่นหม้องขายรถแม่นบ่
แม่นแล้ว
โอ้ มีรถมอไซค์เราลักกลับบ้านจักคันบ่เรา
มีปัญญาขี่บ่ล่ะ
บ่ว่ะ
นั่นแหล้ว
อยากได้จักคันอยู่เดะแต่ว่าบ่มีปัญญาเอาเดะ
แนวมันแม่น จะไปหยังล่ะ
ดาวน์ให้ผู้สาวจักคันบ่วะ
โอ้
เอาคืออยู่ได้เหรอเนาะ
เสียวเมืองในก่อนนะเฮ็ดจั่ง
เอาเมื่อไงเขามาเมื่อเอาเมื่อเองตัว
เออ
เออ
ก็ว่าจังซั่น
ว่าอยากได้รถมอเตอร์ไซค์ก็มาเอาตอนนี้
โอ้แก้ว
<laughs> บอกสาวแคนให้แน่
เบอร์ เออ
<laughs> อิหยังร้องเพลงซื้อ
เออเรียบร้อยดี
เพลงของไอดินอภินันท์เนาะ
แก้ว
แก้วอย่างเดียวละทางนี้
เออแก้ว
ตอนนี้กำลังถ่าอยู่ห้องรับรอง
แม่นครับ
แต่ว่าบ่รู้ว่าเพิ่นสิไลฟ์สดหม้องใดนะครับ
แม่นครับ
เพิ่นนัดเรามาจักโมงวะ
เที่ยง
เที่ยง
ถ้าได้เที่ยงอยู่
เรามาฮอดประมาณ5:40กว่า
เออ
เออตอนนี้48แล้ว
โอเคแก้ว
ห่าลางคนก็สิสงสัยอยู่เอ้าฟังได้จั่งใดมันสิบอกตัวนี้
มันปากเยอะครับ
โทรศัพท์มันสิบอกเนาะมีผู้สาวช่วยบอกพู้นเดะนี่
ผู้สาวก็เสียงบ่ดีซะล่ะ
เอ้าเสียงดีบ่ดีเขาก็ดีแล้วตั่วเขาบอกเราน่ะ
เออเอาได้อยู่ซั่นเนาะ
เออดีแล้วตั่วที่เขาเจ้าบอกถ้าเขาเจ้าบ่บอกก็แสดงว่าเขาเจ้าบ่บอกหั้นล่ะ
อืม
เนาะ
แม่นแม่น แม่นแม่นแม่น
<laughs> เออแม่น
ว่าดีว่าดี
เออ จั่งซั้นแหล้วสิว่าจั่งใดซั้น
คนตัว
นะครับเดี๋ยวจั่งชมบรรยากาศต่อไปครับ
ไปต่อ ครับ หนักแล้วครับ
<laughs> มีโทรศัพท์ผู้ใดวะนี่วะ
จักแล้ว
โทรศัพท์ผู้ใดว่างอยู่นี่
จัก
ตอนนี้กำลังมาไลฟ์สดนะครับ
ครับอยู่ข้างในเหรอครับ
อยู่ข้างในแล้ว
มาซื้อรถบ่
ฮะ
เขามานั่งคือมองไอ้คือสิเป็นไปซื้อเพิ่นไหม
โอ้โหนี่ล่ะหม้องเพิ่นต้อนรับนี่นะ
โอ้แก้ว
แจ๋วอย่างเดียว โทรศัพท์ผู้ใดวะ
จักยังบ่ ว่าสงสัยหยังเดี๋ยวนี้
เปิด นะครับเปิด TalkBack เล่นได้บ่
บ่รู้แล้ว
โทรศัพท์ใครนะครับประกาศนะครับตอนนี้มารับที่ผมนะครับ
อ้าวเฮ้ยเฮ้ย มันบ่แม่นเฮียนเฮาเด้
<laughs> เอาตี
เป็นทุ่งมันเนี่ย
โทรศัพท์ใครนะครับมารับที่ผมนะครับตอนนี้นะครับเป็นเคียงเอียงนี่โอ้อ่านบ่ออกเว้ย เป็นยังวะ
โอ้ยปากมันดูได้นี่ยัดใส่ถุงส่งแล้วก็แล้วนะ
โทรศัพท์ ฮะ
ยัดใส่ถุงส่งแล้วก็แล้วนะ
เปิดไว้โอเวอร์เลยเฮ้ย iPhone เฮือนเอียงวะ iPhone ที่ Android วะเฮ้ยแต่ว่าเคสคือยัง Android อยู่เด้นี่
ครับบ่หาจัก
เฮ้ยเคสคือ Android อยู่เด้นี่
นะจ๊ะ
เขาเจ้าสิว่าเราลักโทรศัพท์เราเขาเจ้าบ่
จัก
เฮ้ย มีคนโทรเข้า แล้วแต่วันเครื่องเรา
มาได้ แต่ก็ฟ้อมเป็นเจ้าของเด้อน่ะ
สวัสดีครับ
มันบ่ดังนี่ติล่ะ
เอาติ
สวัสดีครับ
เอาติโอ้ของไอ้หนุ่มสยามชัยตัวนี้
มีเจ้าของอยู่กัน
มันเป็นของผู้ใดไหมโอ้ของอาจารย์หนุ่มสยามชัย ครับตอนนี้เราไปคุยธุระอยู่ครับผมกับเทิงสิตั้งกำลังสิตั้งเคียงอยู่ครับ
ครับ อะไรนั่นนี่เนาะ
น่าจะได้นี่ละมั้ง
โอ้ย
มาหาซื้อรถ นะครับ
หาซื้อหยังครับ
ฮะ
หาซื้อรถบ่ครับ
รถมอเตอร์ไซค์ครับ
ซื้อไปเฮ็ดหยังครับ
ซื้อมาขี่เล่นครับ
คือสิมีปัญญาขี่ครับ
บ่มีดอก ปัญญาขี่เล่นคือสิบ่มีดอกจักสิขี่เล่นแบบใดเนาะ
โอ้แก่ดีว่ะ
โอ้ จังว่านั่งถามหันเป็นเกือบชั่วโมงเลยนั่งหลับ
โอ้ยเป็นเกี่ยวชั่วโมงได้ชั่วโมงเด้อ
ชั่วโมงบ่ อุ้ยนั่งถาจนหลับว่ะ
แล้ว
ฟังเขาเจ้าเฮ็ดอัน นั้นไหม
ยังไง
เขาเจ้าเล่นเกมไหม
โอ้
ซุ่มภาคเกมไหมจนว่าหลับคากับหม้อง
กำลังฟังที
เออสร้างบ่แม่นบ้านเจ้าของแน่เนาะว่าซั่นห้องแอร์จั่งซี้แหม
โอ้
ครับมื้อนี้มาถ่าไลฟ์สดแล้วถ้าเบิ่งตอนตั้งของครับพี่น้องครับ
โอเคครับ
ตอนนี้ตั้งของเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ข้างหลังมันรถมอไซค์มายืนมันกลับข้างหลังกันหน่อย
จานเบิร์ด ฮะ
ยืนมือบ่ายๆเบิ้ง
โอ้อยากได้จักคันนี่น่ะ อุ้ยหล่อรถมอไซค์ตัวนี้ เอาจักคันนะครับ
เฮ้ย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 เว้นเฮียนเฮาเออแมนอยู่ดอก
เอา จักคันนะครับ
มาดูแล้วล่ะไป โอ้ยคนสิบ่ซื้อย้อนเจ้าเคราะห์นี่แหละ
คันนี้คืองามเลยครับเอาจักคันเนี่ย
สียังครับข้างหลังข้างหลัง
สีดำ
เอาคือจะไม่จะกู้จักวะ
ดาว
ข้างๆกันมันสียังครับข้างๆมัน
สีเขียว
สีขาวครับ
เอาติเกือบถึกเอ้ยเกือบถึก เป็นไงล่ะ
โอ้
เกือบถึก
ตั้งของแล้วครับผม
โอ้ลำโพงโน้ตบุ๊กก็แตกแล้วบัด
หาเงินซื้อไหมครับ
สงสัยสิแม่นนะครับ
นะครับ มาซองมือจัดแม็กตังควางครับ โอ้ของแท้ของแท้
บ่ได้อัน อัปเดตอิหยังใหม่จักเที่ย
ไม่เห็นยังหรอครับเดี๋ยวนี้
ฮะ
ไม่เห็นยังหรอครับ
กำลังเช็คโปรแกรมครับ
ครับผม ความเตยไปครับ
กำลังครับ
โอ้
แล้วครับ กำลังรอครับ
สนิทกับเอาติ
ซ้ำนี่แล้ว
เอาเก็บของเมื่อสันเนาะ
ไปครับช่วย เอาบ่เนาะผู้เฮ็ดเสียงบ่ทันได้มาอยู่ มาตีแล้วแล้วเด้ แล้วแต่สิเตยครับเนี่ย
เดี๋ยวจะสิเตยเนาะ
ครับ
เตยก้อนมูได้ปะ
ฮะ
เตยก้อนมูได้ปะ
ได้ บ่ยากกันล่ะภาษาเตยซื่อเนาะเฮ็ดหยังล่ะเฮ็ดหยังหลาย
โอ้ของแท้ของแท้ ของแท้อีหลี
โอ้เฮ็ดหยังหลายครับ
เจ้าของใส่มอนิเตอร์พี่ใส่ไหม
ผมใส่มุม
อะไรวะครับ
เจ้าของใส่มอนิเตอร์พี่ใส่ไหมกันเหรอ
อ๋อ
มอนิเตอร์ครับ
ไหมนี่ครับบ่
แต่ผมบ่เกี่ยวได้ของผมส่วนตัวเลย
เออ มีหอดส่วนตัวส่วนหยังไม่ดีเนี่ย
ครับโอ้อาจารย์หนุ่มสยามชัยซอยเฮ็ดของ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับผมอาจารย์หนุ่มสยามชัย
ของแท้
สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ไล่อยู่ที่ไหน
บอครับ
ถ่ายคลิปครับผม
ไทยตีแข้งตียิ่งเนี่ยในไทยคลิปรถ
ครับ ตีคิงเนี่ย
ยูทูบเบอร์สายไทยครับเสมอนี่
ผมมันเป็นยูทูบเบอร์ครับ
ยูทูบเบอร์
ครับยูทูบเบอร์อีหลีครับผมยูทูบเบอร์ครับ
ยูทูบเบอร์
ผมยูทูบเบอร์
ว่าให้มันเจ้าอยากได้ยังก่อนที่ข้างหลัง
มอไซค์ครับ
มีปัญญาขี่เมื่ออยู่บ่
ขอจะขั้นนี้ได้ครับ
เอาวะ
ขอสอบให้ขั้นนี้เลย
โอ้ยจะขี้ยังไงกันน่ะ ขี้เล่นเนี่ย
เอ้ยกันนี่ย่างขี้ออมปั่นเลยละ
อีกละ คนเขาจะมึงเงินติดละนี่ก็ได้
โอ้แต่ว่าจูงจมือที่แหลกเอาว่าครับผมเอาไปที่ จูงจมือที่แหลกเลย
จุงจะเต็มมาที่แรก
จูงจะออกร้านเนี่ยหรอไป
แม่จูงจะออกจากนี่แล้วนี่ เพราะว่าขับก็เป็นนะได้
ครับ เอาไปจูงเอาก็ได้ดอกย่างหน่อยเขาก็ได้รู้ได้คนได้รู้ว่าเขามีมอไซค์ได้
เอาจะแม็กลูกขึ้นนอนทำไมสันไป
โอ้จะว่าต่อ อาจารย์นมสยามชัยนี่ผมติดตามตั้งแต่เสียงสามยอดตอน
ไอเห็นอยู่เห็นส่วนแวบๆอยู่โตตามไปว่าพี่ตอนแรกว่าที่แจ้งตำรวจแล้วยังคนมาดักตี
บอเมน
อ๋อ
เป็น FC เป็น FC
โอ FC
โอ้ข่อยฟังเจ้าเจ้าข่อยหน่อยๆพุ่นดิ
แม่นฟังตั้
ว่าแต่ไหนเว้ยว่าติดตามเนาะ
งแต่เป็นเด็กหน่อยโอ้โห
โล
เออแมว
ตอนมา
เอาตอนนี้เงี้ยแล้ว
ลง เออ
ตอนนี้
มัน
เงี้ยแล้วเนาะ
ไงล่ะครับ
เครื่องเสียงตัวล่าไหม
ครับเอา
โอ้เอาไม่ซ่อนตัวผมพอ
มีเราเอาละเอาว่า
ว่าหรอกมั้งว่าได้ลองน้ำมูหรอกคิดว่า
ได้คือเกาหลาระดับน้องลงมาแล้ว
โอ้ยอย่าว่า
มันนี่เอาไปนี่มีแต่ไอ้กับมูตัวสองคนเท่านั้นเนี่ย
เขาจะว่าเถอะ
เอาอีหลี
เอาทีมไรเดี๋ยวนี้
เอา
เอานี่ แต่ว่าบ่มีใครมาเด้
ขาไม่
เอาเด้
กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชนทั้ง
ไปแต่
อ่ะ
หลาย
เอาเอิ้นเพิ่นมาฟังลูกนิมิตไหม
วันนี้ปิดทองฝังลูกนิมิตกันนะญาติโยม
เอา มาสั่งว่าแต่บัดนี้
ปิดทองฝังลูกนิมิตลูกนิมิตของเรานะครับ
พี่น้องที่อยากได้ลูกชิ้นนะครับ
ลูกนิมิตของเราครับญาติโยมจะได้หล่อได้รวย
ลูกชิ้นมาแล้วครับนุ่มๆครับลูกชิ้น
ลูกนิมิตของเราก็นุ่มโอ้ย
ลูกชิ้นกะลิ
ปิดก็พกไปทางอื่น
โอ้ได้ใจด้วยเนาะ
โอ้เล่นเข้ากันดีไหม
เอาจะไม่วัดเสบียงสมาสัตว์นะ
ปิดทองฝังลูกนิมิตนะญาติโยมเกิดชาติหน้าจะได้ร่ำได้รวยได้หล่อได้สวยเงินทองไหลมาเทมา
ครับ แม่นบอกครับ
นะญาติโยมนะช่วงนี้นะครับเอาคุณแม่แจ๋วมาแล้วปิดทองฝังลูกนิมิตเกิดชาติหน้าจะได้หล่อได้สวยได้ร่ำได้รวยนะแม่นะ
ครับ
ครับถ้ามองเห็นก็ขอให้เห็นต่อไปนะครับถ้าใครรวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งๆขึ้นไปในวัดพีพีมอเตอร์เวย์ของเรานี้
ครับ
พีพีหรือการามของเรา
เขาจ้างพระประเทศว่า
นะครับยังเปิดรับบริจาคอยู่นะครับหรือว่าจะเป็นจตุปัจจัย
อันปลาหมึกเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดได้ปลาหมึกมาเอาเด้อปลาหมึก
ของเรานะครับ
ปลาหมึกแซ่บๆเด้อ
วันนี้ลูกนิมิตของเรานำมาขายนะครับ
ปลาหมึกมาแล้วปลาหมึกมาแล้ว
ลูกนิมิตของเราก็มาแล้วโอ๊ย
ปลาหมึกมาแล้วครับ
เอ้ยก็ยังว่า เอาพระเพิ่นแลกันหน่อยเอาแลเอื้อนเพิ่น
บัดนี้ สวัสดีมวลชาติอยากได้รถมอเตอร์ไซค์
โอ้ย
ไปทางไหนบ่หอดมองให้เจ้ามาลองเบิ่ง มอเตอร์ไซค์อยู่นี่ดีแท้ว่าแน่นอน
เจ้าคือหูจักเลยดิ คือหูจัก
เดา
ฮะเดี๋ยว
แล้วตอนนี้เนาะถ้าไล่ดนตรีออกพระอาจารย์ก็สิได้เศร้า
พระอาจารย์ครับเตยสว่างเลยครับ
ตอนนี้แหล่ไปก่อนว่าอาจารย์แหล่ไปก่อน
ฉันก็บ่ได้เว้าสิได้กล่าวแถมพร ยามนอนหลับก็ขอให้เจ้านอนตื่นขันอยากได้เงินแสนเงินหมื่นให้ไปขายหน้าเอาเด้อ
ห่วย
แม่นบอก
กสิแม่นคมพระอาจารย์แล้วครับ
เอาติเอาผู้เฮ็ดเสียงไปใส่หลับบ่ทันมาเต
ท่านมา
อาจารย์โชคไปใส่หลังเลย โอ้บ่ทันได้มาตัวนี้เนาะ ช่วงนี้กำลังทดสอบระบบเสียงเนาะ
ครับ
ญาติธรรมทั้งหลาย
มา
ตัวนี้สีบาทซะ
มันเหมือนกันเลยเราเพราะมันจองแล้วไปมองไหนมันจะขึ้น
นั่นละแล้วถ้าอาจารย์โชคเราสิมาต่อสายคีย์บอร์ดไปออกทั้งตู้คุณ นะฮะ วันนี้มากกับอาจารย์นุ่มสยามชัย นะครับเนาะ โลโลโล เทศ
แล้วเขาก็บอกขึ้นสิครับคลิปยังบอก
จาก เอาเดี๋ยวเอาผักซ้ำเวยซ้ำมีแห้งจักหน่อยกันเพราะว่าตอนนี้เริ่มหนักแล้ว
อยู่เขาแรงบ่
หิวเขา
พายุเขาแรงบ่
พระอาจารย์หิวเขาแรงแล้ว
เอาลองเพลงอะไรกันนะเอาลองเพื่อนนะ ลง
ทดสอบ
อาจจะเพลงกันนะ
ไม่ ไม่เจ้าคือดัง
เปิดชื่อ
ตามล่างตามล่าง
คอย โอ้เขาอยากหัวเสียงไม่ได้เพียง
โอ้
one two three
โอ้วันทุกที
เอาเพลงไหนกันเลยเอาเพลงแบบว่าจะเอาเพลงไหนที่ว่าไม่กี่ถนัดเนาะ ได้ถนัดได้เบิดเป็นบ่
ได้ไหมครับ ครับตอนนี้เอามื้อนี้มารีวิวของครับโชว์ของวันนี้โชว์ของ
โอ้มีแต่ของห่างๆนะ
หลังจาก <laughs> ตั้งเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
ก็สิมีหยังแหน่ห่าลางคนก็สิว่าใช้อุปกรณ์หยังแหน่อยากรู้จั่งซี้นะ
ครับ
ผมก็ใช้นี่แหละครับเท่าที่เห็นนี่แหละ
ยังไงครับ
จะมีคีย์บอร์ด XPS 10นะครับ
ครับคุณเยอะครับ
คุณบ่คุณยังได้ไปสู่ร้านเนาะ
เฮ็ดตกห่านพร้อมหมดละไฟ
เฮ็ดตกร้านพร้อมเคยตกร้านพร้อมนี่มีประวัติเนาะ
คอยเฮ็ดตกอย่าบอกดู ต่อไปมันยังครับ
<laughs> นะครับ นี่ครับ sound card ครับ
ขอยังครับปีนขึ้นมากันนะครับ ปีนหนามันครับ
ใช่ หนามัน
หนามันฟังหม่องวอลุ่มครับ
โอ้ผมว่าลุมนี่บอก
โอ้ เพสแนป
พีสแนป
ข่อยหูจักแล้วอ่าฮะ
ครับ แล้วก็โน้ตบุ๊กครับ
อันนี้ โอ้ Acer ป่ะ
Acer มั่งนี่
แม่นล่ะ
โน้ตบุ๊กของ Acer นะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวแอมใส่ส่วนตัวครับ
ถ้ามันตีสายเห็นแก่ตัวครับ
ไว้ ไฟฟังน้ำครับ
เปิดแห้งก็มู
ไว้ไฟฟังน้ำครับ ไปหมองไหนก็ต้องเอาไปน้ำครับ
โอ้ ครับ เอา
เลนนี่ นะครับ
โอ้ดังดีได้ใบ
โอ้ดังดีครับ
แต่ก็แพงชิบหายเลยว่ะ
อันนี้เสียงจากตัวแอมนะครับ
งั้นเราให้เส้นไล่โซไล่เขานำก้อนนะเนาะ
แมนครับต้องต่อทุกไล่ทุกไล่เขากันก่อน
เราก็ต้องเอาไล่ไปให้มิก
แมนครับเอาไล่ไปให้
สองไล่
mix สองไล่นะครับเพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะครับ แต่ว่ามันสิมีสองระดับเลย
บ่ต้อง
มี2 ถึง 3 ระดับ
อันนี้เขาระดับยังไงนี่ระดับดีป่ะ
อันนี้ระดับกลางครับ อันนี้บ่แม่นระดับ
คันระดับบ่ดีเลยครับ
คันระดับบ่ดีกับสาย line in ครับต่อออกไปเส้นเดียวครับ
โคข้างโคข้างโคข้างเลยนี่
เครื่องเสียงวัดครับ <laughs> ยามไปเล่นอิเล็กโทรนเขาต้องทำใจเด้คันระดับดีแน่กะเวิร์กพอยต์ครับ
ซีไล่
ฮะเวิร์กพอยต์นี่
เวิร์กพอยซีไล่เนาะ
4ไล่ครับไล่ sound card คอมอันนึงแล้วก็ไล่คีย์บอร์ดอันนึงนะครับ
โอ้
ให้เพิ่นไป mix เอานะครับแล้วก็ไปไล่นำอาจารย์เอ็ดดี้ก็เฮ็ดจังซี่ล่ะนะครับ
เดี๋ยวน้ำไอดีกับซีไล่
แม่นไล่นำอาจารย์เอ็ดดี้ก็4ไล่
เออไปต่อไปยุ่นน่ะเห็นไล่น้ำพวกนี้เขาอยากไปอยู่อยากไปอยากไป่
แหน เป็นจังซี่อยากไปเนาะ
ไม่อยากไปครับอ้าวว่าเรื่องอื่นเถอะเฮา
<laughs> แต่ว่ามาจังซี่ครับมาแบบนี้เฮาก็โยนไปหา mix สองไล่
ครับ
เฮากับ balance อยู่นี่เอาครับ balance
แก้ว
โอ้ทีมงานเอาโชว์กำลังมา
โอ้ทีมไรก็มาแล้วครับ
ตอนนี้เพิ่นคุยธุระกันอยู่ทางนอก
ครับ ทีมไรกำลังตั้งกล้องครับ
กำลังสิเข้ามาพี่นะครับแล้วเพิ่นกำลังตั้งกล้อง
ไปว่านี่ไหม
อิหยังล่ะ
ไป จะไปใส่สินมือสวิตนะ
โอ้โห ไปใส่มือสวิตต้องไปทำเอาโชคหมดแล้ว
ไปใส่สินมือสวิตนะ ไปมือสวิตในตำนานเลย
ใครอยู่ดอกว่าเป็นมือสวิตไฟอ่ะ
ครับ เอาวะครับ
บ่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 
เอาวะครับ
บ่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 
ผู้ใดสนใจจ้างผู้คุมไปเอื้อนได้เลยครับ
<laughs>
ได้แสบตาไปเลยครับ
บ่กล้า บ่กล้าดอกครับ
เอาวะกาเลยครับ
คันมันเฮ็ดไฟผมสิบ่ตัดผม ฮ้อนซะเหลือเกิน อันนี้ถือว่าเฮา
คน
balance sound เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
พร้อมเล่นนะครับ
ความเตยครับ
แล้วแต่ถ้าทาง mix เพิ่นสิเสียบมาให้สองไลน์นะครับเฮาก็นำเลยนะครับ
โอเคครับหาช่องเตย
ครับผม
ไปเฮา
ครับตอนนี้ก็ ลงมาแล้วนะครับ
โอ้ได้แล้วครับ
แล้วเรียบร้อยแล้วเมื่อยแอแล้วครับไปบันแพงต่อบัด
มาลุ้นไหมนี่สิฮอดทันบ่เฮา
จักบ่รู้ว่าสิทันบ่ทันก็บ่จักแล้ว ฮอดตอนใดเราก็เล่นตอนนั้นล่ะ
ทันบ่นี่ เอาจะเบิ่งเอารถติดความนี่ไม่
ฮอดตอนนั้นล่ะเราฮอดตอนใดก็เล่นตอนนั้นล่ะ
มันนี่ เออสิแม่นตัว
เออลำนั้นแล้วนะครับ ก็
ไปตัวเฮา
ตัววังหันผู้สาวมาส่งเลยบ่ได้ถ่ายคลิป
แก้ว
<laughs> นะครับเดี๋ยวขออนุญาต เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวสิพาไปเฮ็ดหยังต่ออย่าลืมติดตามครับช่อง YouTube แม็กกี้ฟรีสไตล์ Official กันแล้วกันนะครับ
เออ ไอ้เพชรสิรุดมือ
<laughs>
เมื่อยค่ะเลยข่อย
นะครับเริ่มมือลอยแล้วเอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับผม